มาครับพี่น้องทุกคน กินข้าวนำกันครับ แล้วก็อ่อมปลาดุกเลยครับ กิน เฮ็ดเองกินเองครับ อ่อมปลาดุก แต่บ่มีหมู่กินเนาะ เขากินกันก่อนหมดแล้ว กินกับลูกสาวหล้า เพิ่นก็กินนำกันเลยนี่ กินกับหมา ลูกสาวหล้าคนเดียว หนูก็กินอ่อมปลานะลูกนะ น้ามีก็กินปลาเป็นนะลูก กินข้าวสองคนเนาะ อ่อมปลาดุก แซ่บคือเก่า เมื่อวานก็ผัด เฮ็ดข้าวคลุกกะปิ แล้วก็เอาไปผัด นี่อ่อมปลาดุกนะครับ มากินนำกันครับ แซ่บอยู่ ลูกสาวมันแซ่บ อร่อยนะหนูเนาะ น้ามีกินผักบ่ลูก อร่อย อร่อยไหม อร่อยนะ นั่นนี่มันแซ่บบ่ลูก มันแซ่บบ่ พ่อบ่อยากกินดอก ของพ่อก็มีนี่ ใส่ผักรวม บักเขือ ผักชีลาว กวางตุ้ง หนูอิ่มนะ หนูสิกินปลาแม่นบ่ กินปลาดุกนะ สิกินปลาดุกติ กินบ่ สิกินปลานะ หนูบ่กินข้าวเลยนะ สิกินปลามา หนูอยากกินปลา กินปลาอีหยัง หนูสิกินกา <laughs> ถ้ามีสิกินกานะ มื้อนี้บ่มีกาดอก มีแต่ปลาเนาะ กินปลาก่อนเด้อ มื้ออื่นค่อยกินเนาะ มันมี มันเก่งเด้ มันฮู้อาบน้ำเนาะลูกเนาะ มันเก่ง มันฮู้ความเด้